อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลทีมอันดับ หก ปะทะเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ สิบสี่ ณ สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา อาร์เซนอลต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าเพิ่งจะบุกเอาชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ปลดล็อกหลังไร้ชัยชนะมา ห้า นัดหลังสุดทุกรายการก่อนหน้านั้น สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะหมดสิทธิ์ใช้งานกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ หัวหอกตัวเก่งที่ติดโทษแบน รับสองเหลืองจากแมตช์ดังกล่าว เช่นเดียวกันกับแบเรโน ในด่านชาวเยอรมันที่รอฟิตอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง คาดว่าอาร์เตต้าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอเล็กซองลากาเซตยืนเป้าลาดตะข่าย และใช้บุกโยซาก้า มาร์ตินโอเดกาดและเอมิลสมิธโร เป็นสามประสาน คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะเปิดลังเสมอจืดๆกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ทำให้เจ็ดนัดหลังสุดทุกรายการยังไม่ชนะใคร สำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้ง ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามา เว้นเสียจากทาริกโฟซู ซึ่งเจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ขณะที่คริสเซนอีริกเซน กับชูเลียงชองวีเย่ น่าจะฟิตไม่ทันลงช่วยเพื่อน คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีบริยองเอมโบโม และยูแอนวิซ่า ผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้า และใช้จอร์จดาซิวา คริสเตียนนอร์การ์ด และมัธยัสเยนเซ่น เป็นสามประสานในแดนกลาง คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าชัยชนะสูงมาก เพราะพวกเขาเริ่มกลับมาอยู่ในร่องในรอยแล้ว หลังปลดล็อกกลับมาบุกเอาชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ เชื่อว่าเหล่าบรรดาเกมลุกต้องเร่งฟอร์มกันมากขึ้นกว่าเดิม หลังเป้าสะอาดมาหลายนัด อย่างไรก็ดีการได้กลับมาบู๊ในเอมิเรตส์สเตเดียม น่าจะกระตุ้นความกระหายชัยชนะให้มากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด ที่มาพร้อมกับผลงานไร้ชัยชนะ หก เกมลีกท้ายแบบไม่ชนะใคร และโดนถลุงแนวรับนับไม่ถ้วนกว่า สิบสี่ เม็ดเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการพบกันในช่วงต้นฤดูกาล เคยสร้างความเจ็บช้ำให้กับคู่แข่งด้วยสกอร์ สองศูนย์ มั่นใจเลยว่านัดนี้เตรียมถูกถอนแค้นแน่นอน เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ ฟันธง ไอ้ปืนใหญ่ใส่ไม่ยั้ง อาร์เซนอลจะชนะ สองศูนย์ สโมสรอาร์เซนอลบรรจุชื่อของเลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์มิลาน ในฐานะ ตัวเสริมตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าในตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ร่วมกับดาวยิงคนอื่นเช่นโดมินิก คัลเวิร์ต-ลูวินของเอเวอร์ตันและอเล็กซานเดอร์ อิซักจากเรอัลโซเซดัด รายงานจาก กัลโช่เมกาโต้ ดอทคอม บอกว่า ทีมของมิเกล อาร์เตต้ายังไงก็ต้องเสริมกองหน้าตัวเป้ารายใหม่ เพราะปล่อยปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองออกไปบาร์เซโลนาแถมอเล็กซอง ลากาเซตและเอ็ดดี้ อิเคเชียสองแข้งชุดปัจจุบันก็จ่อจะหมดสัญญาสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักอย่างดูซานวลาโฮวิช ก็ยากจะตอแยแล้ว เพราะได้ย้ายจากฟิออเรนติน่าไปยูเวนตุสในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเมื่อตลาดเดือนมกราที่ผ่านมา จึงต้องหาเป้าหมายใหม่ จนกระทั่งไปปิ๊งเลาตาโร มาร์ติเนส ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีผลงานต่อเนื่องในฤดูกาลนี้มาซัดไปแล้ว สิบเอ็ด ลูก จากการเล่น ยี่สิบสอง เกมกัลโช่เซเรียอา ในยุคของซิโมเน่ อินซากี้ อีกทั้งขั้วสถานะในการป้องกันแชมป์สกูเดโต้ นับเป็นปีที่ดีต่อจากซีซั่นก่อนที่ทำไป สิบเก้า ลูกจากทุกรายการ อุปสรรคสำคัญของอาร์เซนอลในการไล่ล่าดาวยิงอาร์เจนตินารายนี้คือ ข้อสัญญาที่ผูกมัดถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าฉีกสัญญาแพงถึง เก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ นั่นทำให้ผอ.เทคนิคเอดูกาสปาอาจจะต้องมองตัวที่ถูกลงมาอย่างคัลเวิร์ต-ลูวิลของเอเวอร์ตัน ที่ผ่านประสบการณ์ลีกผู้ดีมาแล้ว หรืออีซัก หัวหอกก้านยาวสัญชาติสวีดิช แมตต์ เทอร์เนอร์ว่าที่นายด่านคนใหม่ของอาร์เซนอลยืนยัน การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกคือหนึ่งในขั้นตอนแห่งการพัฒนาตัวเอง นายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากนิวอิงแลนด์แพทริออตและมือหนึ่งทีมชาติอเมริกาคนปัจจุบัน เตรียมย้ายมาร่วมงานกับอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า โดยตามข้อมูลระบุว่าเขาจะเหลือเกมอีก ยี่สิบ เกมในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ ก่อนบินไปลอนดอนเพื่อร่วมทีมใหม่ในฐานะมือสองของทีม ที่จะแย่งชิงมือหนึ่งกับอารอนแรมเดลนายทวารดีกรีทีมชาติอังกฤษ ท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าการย้ายทีมครั้งนี้ คือการก้าวไปข้างหน้าของตัวเอง ผมจะเหลือเกมอีกประมาณ ยี่สิบ เกมในช่วงเวลาที่เหลือในเมเจอร์ลีก หลังจากนั้นผมจะบินข้ามทวีปไปยังที่ทำงานใหม่ เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ วัฒนธรรมใหม่ การใช้ชีวิตใหม่ และแน่นอนฟุตบอลลีกใหม่ คุณภาพของลีกที่จะช่วยผมเก่งขึ้นกว่าเดิม พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่เล่นเกมกันเร็ว ดุดันมากกว่าที่นี่ และมันช่วยผมได้แน่ ผมตื่นเต้นกับการย้ายไปและรอการเรียนรู้ ตอนผมเริ่มต้นเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพ ผมก็ต้องเริ่มต้นจากความพยายามอย่างมากในการเข้ามาในวงการให้ได้ก่อน ผมโดนปฏิเสธจากหลายสโมสร จนสุดท้ายผมได้มาอยู่ที่นี่ เริ่มต้นจากการเป็นหมายเลขสามของทีม ตามมาด้วยหมายเลขสอง ผมต้องสู้มาโดยตลอด ครั้งแรกที่ติดทีมชาติผมก็เริ่มจากจุดเดียวกัน นั่นคือตำแหน่งหมายเลขสามของทีม ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากผม ดังนั้นผมไม่มีอะไรต้องกังวล ผมแค่ทำงานให้หนักไปให้ถึงเป้าหมาย การย้ายไปอาร์เซนอล ผมจะไปเพื่อผลักดันตัวเอง และอารอนแรมเดล เพื่อให้ผมและเขาดีกว่าเดิม เป็นนายทวารที่ดีกว่าเดิม เทอรี่ องรี ยอดตำนานดาวยิงของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ออกมารบเร้าต้นสังกัดเก่าให้พยายามจบท็อปโฟร์ให้ได้ เพื่อกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า อาร์เซนอลไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด และฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้เล่นทัวร์ยุโรปใดๆเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี หลังจบอันดับ แปด เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้ไอ้ปืนใหญ่มีลุ้นพื้นที่ยุโรปอีกครั้ง และมีลุ้นถึงท็อปโฟร์ด้วย เพราะตามหลังอันดับ สี่ แมนยูไนเต็ดเพียง สี่ คะแนน และก็แข่งน้อยกว่าถึง สาม นัด สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับอาร์เซนอลในตอนนี้คือ เมื่อพวกเขาไม่ได้ลงเล่น เวสต์แฮมก็ไม่สามารถฉกฉวยความได้เปรียบได้ ขณะเดียวกันสเปอร์ก็ไม่เคยสร้างความได้เปรียบเอาไว้เลย แต่อาร์เซนอลต้องชนะในเกมเจอกับวูฟ เพราะจะเป็นชัยชนะที่สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับผมถ้าพวกเขาไม่สามารถจบท็อปโฟร์ได้ก็ถือว่าล้มเหลววินัยเวนเกสซาม ซี อี โอ ของอาร์เซนอลไม่ได้รู้สึกร้อนใจอะไรในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทีมไม่ได้ดึงนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพ อาร์เซนอลปล่อยผู้เล่นชุดใหญ่ออกไปจากทีมถึง หก คน ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา รวมไปถึง ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ไปให้กับบาร์เซโลนา โดยที่ไม่มีการดึงแข้งหน้าใหม่มาเสริมทีม ในขณะที่ทีมต้องการไล่ล่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรื่องนี้สร้างความคับข้องใจให้กับเหล่าสาวกกูนเนอร์อย่างมาก ที่ทีมต้องเสียกำลังในทีมชุดใหญ่ไป แต่กลับไม่พยายามหาใครเข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามจากการรายงานของฟอรัมแฟนบอลเปิดเผยว่า เวนเกสซามไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้ และมองหาการเซ็นสัญญาใหม่กับนักเตะ แต่ไม่มีตัวเลือกใดที่สมเหตุสมผล ด้าน ซี อี โอ ของอาร์เซนอลยังเผยด้วยว่า อาร์เซนอลจะมองหาการเสริมทัพครั้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์ซึ่งจะเป็นการเสริมทีมด้วยนักเตะที่มีชื่อเสียงระดับยุโรปด้วย ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ หก ของตารางพรีเมียร์ลีก ตามหลังแมนยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับ สี่ เพียง สี่ คะแนน และแข่งน้อยกว่าถึง สาม เกม เทอรี่ องรีและเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่า อิบราฮิมา โกนาเต้ ควรได้แมนออฟเดอะแมตช์มากกว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์ในเกมที่บุกชนะอินเตอร์มิลานในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก หงส์แดงคว้าชัยชนะ สองศูนย์ จากประตูชัยของโรเบโต ฟิร์มิโนและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ช่วยทีมคุมความได้เปรียบก่อนเกมนัดที่สองที่แอนฟิลด์ ซึ่งในเกมนี้ฟานไดค์ได้รับเลือกให้เป็นแมนออฟเดอะแมตช์แต่ทางอองรีและคาร์ราเกอร์มองว่าโกนาเต้เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่า ความตระหนักในเกมของเขา เขารู้ว่าบอลจะมาหา และเขาทำให้แน่นอนว่าบอลจะมาหา เพราะโกนาเต้จะปล่อยบอลมา ผมไม่รู้ว่าทั้งคู่บอกอะไรกัน แต่โกนาเต้ปล่อยบอลมาและอีกอย่าง เกมที่ยอดเยี่ยมของโกนาเต้เขาโดดเด่นเหลือเกิน เมื่อถูกถามว่าแปลกใจหรือไม่ที่ฟานไดค์ได้แมนออฟเดอะแมตช์ อองรีก็ตอบว่า ใช่ผมคิดว่าโกนาเต้คือแมนออฟเดอะแมตช์สำหรับผม